สาวน้อยในตะเกียงแก้ว บทประพันธ์ของโสภี พรรณราย ตะเกียงแก้วใบกระจิตริดคือบ้านของแม่มดน้อยจินนี่ หากผู้ใดได้ครอบครองจะมีโชคมหาศาล แล้วด้วยวาสนาผูกพันเขาจึงได้เป็นเจ้าของ แต่กลับไม่ยอมให้แม่มดน้อยใช้เวทมนต์เพื่อช่วยเหลือ แต่แล้วด้วยโชคชะตาก็นำพาให้เกิดการฝ่าฝืนจนผิดกฎแม่มดอย่างร้ายแรง อันเนื่องมาจากความรักเพียงประการเดียว จะเกิดอะไรขึ้นกับแม่มดน้อยแสนซน สาวน้อยในตะเกียงแก้วบทที่ 20 ทวีตื่นเต้นแทนจินนี่ ภายในวันเดียว จินนี่สะดุดคนสำคัญถึง2 คน คนหนึ่งเป็นแมวมองดารา นางแบบ อีกคนเป็นสปอนเซอร์ส่งสาวประกวดนางงาม เพราะสาวน้อยสวยเด่น เป็นที่รู้กัน ถ้าสาวๆอยากเป็นดารา ต้องมาเดินห้างดัง เพื่อให้แมวมองทาบทาม ทวีกับจินนี่ไม่ได้ตั้งใจ เขาเพียงแต่ปลาบปลื้ม ภูมิอกภูมิใจ สาวน้อยไม่ธรรมดาเลย หล่อนมีลักษณะเด่น มีรัศมีในตัวเอง เปล่งประกายผ่องไปทั้งตัว เป็นพรสวรรค์ของหล่อน เป็นคุณสมบัติที่ยากจะพบ ประกวดนางสาวไทย ประกวดนางงาม จินนี่ต้องใช้คาถาตีความว่า เห็นภาพคนเดินบนเวที ต้องสวมชุดว่ายน้ำด้วย ว้าย โป๊ ไม่อยากประกวดค่ะ สาวน้อยปฏิเสธ สตรีที่ชื่อสี แต่งเพชรพราวไปทั้งตัว กล่าวอย่างอ่อนหวาน น้องชื่ออะไรคะ จินนี่ค่ะ ลูกครึ่งแน่ หน้าคมหวานแบบนี้ รับรองถึงนางงามจักรวาลได้ค่ะ สวยแบบอินเตอร์ ทวีกล่าวแทนจินนี่ น้องผมยังเด็ก ยังไงคุณให้นามบัตรไว้ ถ้าสนใจผมจะติดต่อกับคุณเอง ผมชื่อทวี ค่ะ คุณทวี หล่อนยื่นนามบัตรพลางกล่าวว่า ต้องรีบหน่อยนะคะ การประกวดใกล้เข้ามาแล้ว ครับ หวังว่าเราคงจะได้พบกัน เข้ามาแนะนำตัวอย่างง่ายๆ รวดเร็ว และไปอย่างรวดเร็ว จินนี่บอกกับเพื่อนของเจ้านาย สาวใช้จะเป็นถึงนางงามจักรวาลเชียวหรือคะ ถ้าคุณอยากเป็น จินนี่กลับไปรับใช้เจ้านายดีกว่า ทวีตาโต ด้วยวัยที่กำลังสวยสะพรั่งขนาดนี้ น่าจะอยากระเริงกับโลกกว้างที่งดงาม เต็มไปด้วยอนาคตแสงสีสดใส จินนี่กลับบ่น กลับไปรับใช้เจ้านาย ไอ้อิดมันมีอะไรดีถึงสามารถมัดใจสาวน้อย อนาคตเป็นสาวใช้กับดาราผิดกันลิบลับ คุณคิดดูก่อนก็ได้นะครับ สาวน้อยโบกมือหน้าตายิ้มแย้ม กลับเถอะค่ะกลัวเจอแมวมอง จินนี่กลับมาเป็นแจ๋วหน้าครัวในขณะที่ทวีคุยฟุ้งไม่หยุดปาก เดินแค่ศูนย์การค้าเดียวแต่เจอแมวมองชื่อดัง2 ราย ดูนามบัตรสิบริษัทดังนะโว้ยทาบทามคุณจินนี่ไปเป็นดาราไปประกวดนางงามถึงขั้นจักรวาลเชียวว่ะ ดารงดารา นางงนางงามอะไรไม่มีในบ้านนี้ อิดสรุปสั้นๆ ทวีมองหน้าเพื่อนอุตส่าห์มาบอกเล่าให้เพื่อนฟังอย่างตื่นเต้นไงเพื่อนหน้าเครียด เฮ้ยพูดซะยืดยาว นายไม่เข้าใจหรือ เข้าใจอะไร อิดถาม ก็อนาคตของคุณจินนี่ เธอจะอยู่ที่นี่กับกันเท่านั้น น่าจะลองเปิดกว้าง ไม่ ไม่เปิดกว้างจินนี่ต้องใช้ชีวิตเป็นปกติ นายเห็นแก่ตัวนี่หว่ากีดกันอนาคตเด็ก เป็นดารามีอะไรดี ชื่อเสียงกิตติยศเงินทองพอไหมอนาคตของจินนี่สดใสแน่กันเห็นทาง กันไม่เห็นด้วย อิดโบกมือ เรื่องมาก กลัวคุณจินนี่ใจแตกหรือไงเธอเป็นเด็กดีนะโว้ยจะทำอะไรนึกถึงนายเสมอบอกว่าจะกลับมารับใช้นายนายสบายใช่ไหมมีสาวสวยเป็นคนใช้ประจำตัวเลยห่วงไม่ยอมปล่อย ทวีทำหน้าเหมือนงอนเพื่อนอิดแค้นหัวเราะ ไอ้บ้าเอ้ยกันไม่ต้องการให้จินนี่ใช้ชีวิตโลดโผนไปวุ่นวายกับแสงสีสังคมที่ล่อแหลมเธอเป็นน้องกันกันต้องดูแล แหมน่าจะลอง ถ้านายพูดมากวันหลังจะไม่อนุญาตให้จินนี่ไปกับนายอีก ทวีเสียงอ่อยทันที กันไม่พูดมากก็ได้ พอทวีกลับไปแล้วอิดเดินเข้ามาในครัวถามจินนี่ เป็นไงได้ของมาเยอะเลยสินะ เสื้อ2 ตัวค่ะ ฉันรู้ว่าเสื้อผ้าเป็นของใช้จำเป็น ทุกวันนี้เธอสวมเสื้อของดารุณีควรมีเสื้อใหม่บ้าง ในห้างเสื้อผ้าเยอะแยะไปหมดจินนี่เลือกแทบไม่ถูกเลยเจ้านายสวยๆทั้งนั้น ชอบเดินหรือ ก็ได้ดูของเพลินๆค่ะ ไว้จะพาไปเลือกซื้อเสื้อผ้าอีก จริงหรือคะ หล่อนออกจะตื่นเต้น ถ้าได้ไปกับเจ้านายก็ดี จะเป็นดาราเหรอ เขาไม่รู้จิตใจของหล่อน แม่มดก็มีหัวใจแล้วนะ ต้องถามความคิดเห็น จินนี่ตาใสแป๋ว เปล่าค่ะ ประกวดนางงามล่ะ ไม่ชอบแต่งชุดว่ายน้ำไปเดินบนเวทีค่ะ รู้ดีนะ หล่อนคอย่น ยิ้มแห้งๆ บางอย่างต้องใช้คาถาถึงเห็น โลกของจินนี่ไม่มีประกวดนางงามอะไร อย่าดุจินนี่นะคะ ฉันไม่ดุ แต่ขอถามความคิด ไม่ประกวดค่ะ เขาพอใจในคำตอบของหล่อน แต่ยังแกล้งขรึม พูดความจริง จินนี่ไม่กล้าโกหกค่ะ โกหกก็ผิดศีลนะคะ แบบนี้ถึงอยู่กันได้ ชีวิตของจินนี่เป็นของเจ้านาย เจ้านายสั่งตามสบายค่ะ เราจะอยู่กันอย่างพี่อย่างน้อง ไม่บังคับ เธอมีสิทธิ์พูด ออกความคิดเหมือนดารุณีทุกอย่าง ค่ะ เจ้านาย อิดเดินเข้าห้องส่วนตัว จินนี่รินนมสดมาให้เด็กชายพงษ์ซึ่งกลับจากโรงเรียนแล้ว นั่งทำการบ้านอยู่ และได้ยินที่ทุกคนคุยกัน เรื่องจินนี่ถูกทาบทามให้เป็นดารา และประกวดนางงาม เด็กชายเพิ่งมีจังหวะคุยกับจินนี่ พี่จินนี่ฮะ ไม่อยากเป็นดาราหรือฮะ ไม่อยากเป็นนางสาวไทยหรือฮะ สาวน้อยทรุดกายนั่งข้างเด็กชาย จินนี่ต้องรับใช้เจ้านาย ใครๆก็อยากเป็นดาราทั้งนั้น คุณพงษ์ไม่อยากให้จินนี่อยู่ที่นี่หรือคะ อยากสิฮะ เรียกคุณพงษ์อีกแล้ว เรียกน้องพงษ์เถอะฮะ พงษ์อยากมีพี่สาวสวยๆ จินนี่ดีใจค่ะ ได้อยู่บ้านนี้ เจ้านายน่ารักทุกคนเลย เป็นดารารวยนะพี่จินนี่ เล่นหนังเล่นละครเรื่องหนึ่งเป็นแสนๆ ได้เงินโฆษณาเป็นล้านๆ เด็กชายพูดไปก็ตาโตไป จินนี่รับรู้ เงินเป็นพระเจ้าในโลกนี้ คุณพงษ์เอ้ย น้องพงษ์อยากรวยหรือคะ อยากสิฮะ คนรวยมีเงินทำอะไรก็ได้ จินนี่ช่วยไหม ให้รวยหรือฮะ ทำยังไงถึงจะรวยเร็วกว่าเป็นดารา ลอตเตอรี่ฮะ ถูกลอตเตอรี่รวยเร็วสุดขีด พงษ์วางดินสอ พูดจริงจัง รวยทันทีไม่ต้องเหนื่อย จินนี่แตะแก้ม เลื่อนไปแตะริมฝีปาก อะไรคือลอตเตอรี่ อยู่ในโลกนี้ต้องเรียนรู้เยอะแยะเลย อ๋อ ลอตเตอรี่ก็เปรียบเสมือนการพนันอย่างหนึ่ง เล่นลอตเตอรี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จินนี่บอกอ้อมแอม ไว้รวยทางอื่นเถอะนะคะ ต้องคนมีโชคฮะ ถูกยากจะตาย พี่นีซื้อทุกงวดเลย ทั้งของรัฐบาลทั้งใต้ดิน ถูกไหมคะ ถูกกินเรียบฮะ เด็กชายหัวเราะ เรียบร้อยโรงเรียนจีน คนที่ติดการพนันก็เหมือนถูกผีพนันเข้าสิง เช่นเดียวกับณรงค์ วันหยุดเข้าบ่อน บ่อนเจ้าประจำ ถ้ามีวันหยุดยาวก็ข้ามไปเลยถึงมาเก๊า เล่นไกลหน่อย ลำพังเงินเดือนหลายหมื่น ในตำแหน่งผู้จัดการทั่วไป เขาใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเป็นนิสัย บวกค่าคอมมิชชั่นกับโบนัส รวมกันมากพอสมควร หากละลายในวงการพนัน มีได้มีเสีย แต่เสียมากกว่าได้ เช่นวันนี้ เขาเสีย พกเงินมาแสนกว่า เรียบ ณรงค์มือไม่ขึ้นเลย บ่อนนี้เจ้าของบ่อนเป็นเพื่อนกับอภิชาติ เขาแวะมาเยี่ยมเพื่อน และเห็นณรงค์ อภิชาติหลบไม่ทัก แต่สอบถามเพื่อน ผู้ชายคนนั้นมาเล่นประจำหรือ ประจำ เกือบทุกอาทิตย์ รวยนะ มีเงินเสียได้เรื่อยๆ อภิชาติพยักหน้า อมยิ้ม คนติดการพนัน ถ้าจะใช้คนแบบนี้เป็นเครื่องมือ ง่ายมาก สุภวัฒน์ชวนบุษกรไปทานอาหาร และดูหนังรอบหนึ่ง จึงพาหล่อนกลับ ความสัมพันธ์ระหว่างหนุ่มขายประกันกับบุตรสาวคุณพงาดำเนินไปด้วยดี เพราะบุษกรชื่นชอบสุภวัฒน์เพราะเขาเป็นผู้ชายที่คล่อง พูดเก่ง มีรสนิยม รู้จักเอาใจใส่ สำหรับผู้หญิงแล้ว เขามีเสน่ห์ ผู้ชายเจ้าชู้มักรู้วิธีเอาใจสาวๆ สุภวัฒน์พาบุษกรส่งถึงบ้าน นอนหลับแล้วฝันถึงผมบ้างนะครับ เขาบอก หญิงสาวอมยิ้ม แกล้งพูดเล่น ฝันถึงคุณ กลัวจะเป็นฝันร้าย แต่ผมจะฝันถึงคุณครับ สุภวัฒน์มองหล่อนด้วยสายตาหวานซึ้ง มีความหมาย และจับมือหล่อน เราเพิ่งจะรู้จักกันนะคะ หล่อนดึงมือออก เวลาไม่สำคัญหรอกครับ สำคัญที่แวบแรกพบกัน ใจเราตรงกันก็พอ รวดเร็วไปหน่อยค่ะ บุษกรยังสงวนทีท่า หล่อนค่อนข้างมองโลกในแง่ดี ผมตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกพบ คุณปากหวานเสมอ ผมจริงใจครับผม จะขึ้นบ้านไหมคะ หล่อนชวน อย่าเลยครับ ดึกแล้ว เดี๋ยวพี่ชายคุณกับคุณป้าจะคอมเมนต์ผม หาว่าพาคุณมาส่งดึกเกินไป งั้นราตรีสวัสดิ์ค่ะ หล่อนลงจากรถ ราตรีสวัสดิ์ครับ สุภวัฒน์ขับรถออกไป บุษกรจึงขึ้นมาบนบ้าน พบมารดากับพี่ชายยังไม่นอน คุณพงาถามทันที น้ำเสียงไม่ค่อยพอใจ ไปเลยนะ ไม่ขึ้นมาทักทายกันบ้าง คุณวัดบอกว่าดึกจึงไม่รบกวนค่ะ หล่อนตอบแก้ตัวแทนสุภวัฒน์ นั่นสิ พาลูกแม่ไปซะดึก เราไปดูหนังรอบค่ำกันค่ะ กับผู้ชายคนนี้ แน่ใจเหรอ เห็นเพิ่งรู้จักกันได้ไม่ถึงเดือน คนเป็นแม่ย่อมห่วงลูกสาว ยิ่งรู้จักสุภวัฒน์ที่มาแนะนำตัวเองว่าเป็นพนักงานขายประกัน คุณพงากับอภิชาติไม่ค่อยพอใจ หวังว่าลูกสาวจะได้สามีร่ำรวย ช่วยกอบกู้ฐานะทางบ้าน นั่นสิ อภิชาติเอ่ยปาก ขับรถญี่ปุ่นถูกๆ ท่าทางธรรมดาจะตาย เธอชอบผู้ชายที่ไม่มีชาติตระกูลเลย บุษกรเป็นตัวของตัวเอง เวลาบุตรชอบใคร บุตรไม่ได้แบ่งแยกฐานะตระกูล อย่างน้อยก็ต้องดูหน่อย ไม่ใช่ซีซัวกว่า แล้วเราล่ะคะ ฐานะเราดีแค่ไหน เกือบจะล้มละลายแล้ว เราอาจจะแย่กว่าเขาซะอีก หล่อนพูดตรงๆ แต่ทำให้ทั้งพี่ชายและมารดาไม่พอใจ เธออย่าไปพูดแบบนี้กับคนอื่นเด็ดขาด พี่ชายปราม พวกเราปกปิด สวมหน้ากาก ใช่ อภิชาติหน้าเข้ม พี่จะกอบกู้ฐานะบ้านเรา พี่จะทำทุกอย่างให้เหมือนเดิม เราจะให้คนอื่นรู้ว่าเรากำลังย่ำแย่ไม่ได้ คุณพงาเช่นกัน สังคมของแม่อยู่กับคุณหญิงคุณนาย แต่ละคนร่ำรวยประชันเครื่องเพชร ประชันอาภรณ์ ขืนรู้ว่าแม่ตกอับ คงไม่มีใครคบแม่ บุษกรยอมรับความจริงอยู่คนเดียว ฐานะร่ำรวยกลายเป็นยากจน บุษกรยอมลง ทว่ามารดาจมไม่ลง พี่ชายก็เช่นกัน ทะเยอทะยานอวดรวย ตั้งแต่เกิดก็คาบช้อนเงินช้อนทอง แต่ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน รวยแปรเป็นจน บิดาก่อหนี้ไว้ พาทำให้ครอบครัวเดือดร้อน เพื่อรักษาหน้าตา รักษาเกียรติ อภิชาติต้องแต่งงานกับผู้หญิงร่ำรวย หวังพึ่งบุษกรหรือ ไม่มีทาง น้องสาวเป็นคนตรงเกินไป เขาต้องคอยห้าม อย่าพูดเรื่องฐานะตกต่ำของบ้านเรากับคนอื่นเด็ดขาด ค่ะ และบุตรจะคบใครก็อย่าห้ามนะคะ อย่าด่วนตัดสินใจ พี่ชายปราม ถ้าเจออาเสียรวยๆ อาจเสียดายทีหลัง น้องสาวเบ้ปาก บุตรไม่เห็นเงินสำคัญกว่าหัวใจ จบบทที่ 20